สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนินจาจะมาสอนในเรื่องของการเทรดด้วยรูปแบบของระบบเทรด SMC นะครับ โดย SMC นะครับของสำนักเราหรือว่าที่นี่นะครับ NinjaThai นะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของ W and M นะครับนะฮะ ซึ่งตัว W and M เนี่ยนะครับหมายถึง pattern กลับตัวนะครับ Double Bottom กับ Double Top นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ time frame นะครับในการใช้นะครับแล้วก็เทคนิคในการเล่นเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะใช้เวลานะครับไม่เกินนะครับ5นาที 10 นาทีนะครับ ครับ ทุกคนสามารถนะครับเข้าใจได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็พยายามนะครับหาสัญญาณของ High Time Frame ก่อนนะครับ ซึ่งนะครับณปัจจุบันนะครับตัว 15 นาทีเนี่ยนะครับผมจะมองหา pattern กลับตัวนะครับนะฮะที่ทำทิ้งไว้นะครับ แล้วนะครับมี supply ตัวหนึ่งนะครับที่ เกิดนะครับแรงขายมหาศาลนะครับหรือเกิด imbalance นั่นเองนะครับหลักๆที่ผมจะใช้ในการดูน้ำหนักของการเลือกฝั่งเทรดหรือ bias นะครับก็คือในเรื่องของ Key Level นะครับ pattern กลับตัวแล้วก็ imbalance นะครับก็เกิด pattern กลับตัวนะครับ pattern M นะครับ นะฮะที่บริเวณนะครับของ time frame 15 นาทีนะครับพอเกิด pattern กลับตัวเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเกิด supply นะครับบวก imbalance นะครับเป็นการบ่งบอกว่าตรงนี้มีปริมาณออเดอร์ของ seller มหาศาลนะครับที่จะต้องกลับมานะครับเคลียร์หรือมา match นั่นเองนะครับ นะฮะก็จะเน้นในเรื่องของ imbalance นะครับหลังจากนั้นนะครับ จะเกิดโครงสร้างขาขึ้นเนี่ยทำไว้นะครับซึ่งสังเกตดูนะครับว่าโครงสร้างขาขึ้นเนี่ยนะครับถูกเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ บริเวณของ ตรงนี้นะครับคือ high high นะครับโครงสร้างย่อยนะครับ high high ย่อยนะครับแล้วก็ low low ย่อยนะครับ ผลักดันราคาขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อผลักดันราคาขึ้นไปแล้วนะครับ ราคานะครับกลับกลายเป็นการ reversal กลับไปนะครับตรงนี้คือ pattern กลับตัวนะครับ หลังจากเกิด pattern กลับตัวเนี่ยราคามีการ BOS นะครับแต่ว่า ด้วยการที่การ BOS ในครั้งนี้นะครับก็มีชุด key level ของตัวเองเกิดขึ้นก็คือ supply เนี่ยส่ง BOS ตรงนี้เหมือนกับมีการนะครับกลับมาแตะแล้วก็ใช้งานลงไปแล้วนะครับก็คือชุดนี้นะครับเกิด mark down ไปแล้วแล้วยังไม่หลุด low ของภายนอกตรงนี้ นะครับ พอยังไม่หลุด low ของภายนอกตัวนี้นะครับแปลว่าราคาเนี่ยถ้ามันไปไม่ได้เนี่ยมันจะมีการกลับมาเติมของนะครับนั้นจุดที่มันยังเป็นจุด fresh zone นะครับแล้วมีนัยสำคัญก็คือจุดที่เป็นของ pattern กลับตัวนะครับนะฮะอันนี้คือการอ่านนะครับ structure หรือการอ่าน phase ราคาของ high time frame นะครับเราก็จะตี key level ไว้ตรงนี้นะครับตั้งแจ้งเตือนไว้ที่โซนได้เลยนะครับ คราวนี้เมื่อราคานะครับมาที่โซนเราค่อยกลับไปที่ 1 นาทีนะครับโอเคเห็นไหมแตะปุ๊บนะครับไปที่ time frame 1 นาทีนะครับ time frame 1 นาทีนะครับคือ lower time frame ของเรานะครับ สังเกตดูนะครับทุกคนนะก็ หลักๆก็จะมีในส่วนของ pattern นะครับกับตัวนะครับก็คือตรงนี้นะครับแต่ว่า neckline ไม่ได้มีการทดสอบ demand นะครับคุณภาพก็จะต่ำลงนะครับ ส่วนตรงนี้คือชุด BOS นะครับซึ่งชุด BOS เนี่ยนะครับก็เป็น BOS ถ้าใครที่ดูหนังสือหรือสนับสนุนหนังสือนินจาหัวข้อเล่มที่ชื่อว่า W กับW and M เนี่ยก็จะรู้ว่าตัวนี้เป็น BOS ประเภทไหนนะครับ ก็จะมีนะครับ hidden supply ตัวนี้นะครับที่อยู่ใน range นะครับ ส่งราคาออกไปนะครับ นะครับตรงนี้หมายความว่านี่คือ phase ของ pattern กลับตัวนะครับมารับของที่ key level นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับมีการยืนยันเป็น mark down ที่บริเวณของตรงนี้นะครับเกิดการ BOS นะครับนั่นหมายความว่า ราคานะครับเกิดขาขึ้น นะครับผลักดันเนี่ย นะครับให้เกิด นะครับโครงสร้างขาขึ้นเพื่อไป match กับ key level ครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเกิด pattern กลับตัวนะครับหรือชุด reversal นะครับตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าชุด reversal นะครับ พอเกิดชุด reversal เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดชุดdown trend นะครับ นะฮะ down trend ก็ไม่ยากครับราคาก็ทำlower high นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ราคาก็ทำ lower low ที่ต่ำลงก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับนะฮะซึ่งตอนที่เขาทำ lower low ต่ำลงเนี่ยนะครับเป้าหมายก็คือ ลักษณะของการวิ่ง expansion retracement expansion retracement ดังนั้นหมายความว่าราคาเนี่ยยังไม่ได้มา retracement ในโซนที่มีนัยสำคัญของ supply ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้อานินจาจะใช้ supply ที่มันมี imbalance เสมอนะครับ นะฮะอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเกิดโซนแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะ pending order นะครับแล้วก็ stop loss ที่ high หรือว่าเหนือ supply ไปก็ได้นะครับก็ให้เก็บสถิติดูนะครับว่าเราเนี่ยจะออกในระยะอย่างไรนะครับส่วนระยะออกนะครับก็ สามารถใช้ระยะ Fibo ได้นะครับหรือว่าจะกำหนดเป็น 10R นะครับ 5R นี่ผมจะลองออกให้ดูนะครับลักษณะของการ fix RR นะครับก็คือ 3RR นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็สักประมาณ 6RR นะครับ 6RR นะครับส่วนไม้นี้ก็ ลองเยอะๆไปเลยนะครับ 15 นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้ราคานะครับใน 15 นาทีทำงานนะครับ สักครู่นะครับทุกคน รอกราฟเข้าโหลดแป๊บนึงครับ อ่ะโอเคนะครับ นะเราไปดูที่ lower time frame นะครับ อ่ะผลปรากฏว่า lower time frame นะครับราคาก็มาอาจจะไม่ได้ของนะครับถ้ามี spread เยอะนะครับในเคสนี้ก็ถ้าเป็น กองพอร์ตที่ spread ศูนย์หรือ round spread เนี่ยก็โอเคนะครับแต่ถ้า กองทุนที่ FTMO นะครับที่ใช้ time frame 1 นาทีนะครับกับ 15 นาทีในการเทรดเทคนิคนี้นะครับก็อาจจะต้องเผื่อเรื่องของ spread ไปด้วยนะครับทุกคนส่วน stop loss ก็ต้องเก็บสถิติดูนะครับว่า เหนือ supply มานะครับสัก 20-30 จุดนะครับหรือว่าเอา high ของชุด BOS ไปแบบไหนจะปลอดภัยกว่ากันในระยะยาวนะครับก็ นะฮะคลิปนี้นะครับก็เป็นการใช้งาน2 time frame นะครับคือ 15 นาทีนะครับแล้วก็ 1 นาทีนะครับในการเล่นนะครับ High time frame ใช้ pattern กลับตัวหา supply เหมือนเดิม Low time frame ใช้ pattern กลับตัวหา supply ในชุด BOS เหมือนเดิมนะครับสามารถทำซ้ำได้ นะครับก็หวังว่านะครับเทคนิคนี้เนี่ยครับจะมีประโยชน์กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามานะครับรับชมใน คลิปของเราในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับมีสปอนเซอร์นะครับก็คือจาก Tickmill นะครับใครที่สนใจโบรกเกอร์ดีๆนะครับก็สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเรียน มากกว่านี้นะครับในเทคนิคนี้นะครับก็มีหนังสือนะครับสามารถกดลิงก์เข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ